ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ลืมตาตื่น ก่อนก้าวลงจากที่นอน สละเวลา ห้า นาที ทำทันที เปลี่ยนดวงร้ายให้กลายเป็นดีได้ ช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน ไม่ประสบพบเจอกับปัญหา แม้เจอก็คลี่คลายได้ ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านได้เมตตาสอนลูกศิษย์ลูกหาว่า ทุกเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา ชีวิตของเรามีเวลาเหลือน้อยลงไปทุกที เรื่องราวของเมื่อวานจะดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม ปล่อยให้เป็นอดีตไป อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอน จะคิดกังวลไป ก็ทำให้เสียเวลาเปล่า ผู้มีปัญญานั้น จะเห็นประโยชน์ของปัจจุบันทุกลมหายใจเข้าออก ไม่เสียเวลากับเรื่องราวในอดีตและอนาคต ไม่เสียเวลาไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น กรรมของคนอื่น เห็นโลกตามความเป็นจริงว่า คนเป็นเช่นนั้นเอง แต่เราจะทำแต่ความดียิ่งยิ่งขึ้นไปทำแต่สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต จะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ทุกเช้าก่อนลุกออกจากที่นอน ท่านให้แผ่ส่วนบุญกุศล และอโหสิกรรมตอนเช้า เพื่อเป็นการทำความดีที่บริสุทธิ์ โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ช่วยชีวิตเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน ไม่ประสบพบเจอกับปัญหา โดยให้ว่าดังนี้ อิทังเม มาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตุโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดา บิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดา บิดาของข้าพเจ้า มีความสุข อิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า มีความสุข อิทังเม คุรุปัชญาจริยานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า มีความสุข อิทัง สัพพเทวตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ จากนั้นนะครับ ก็ต่อด้วยบทอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรว่าดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวัตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า จะได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจนสำเร็จพลันเทอญ นิพพานังปัจจโยโหตุ ท่านผู้ฟังครับ ความดีและบุญกุศลเท่านั้นครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเรารอดพ้นจากเรื่องร้ายๆ เพราะถึงแม้ว่าเราจะมีชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติมากมาย ก็ไม่มีอะไรสามารถช่วยเหลือเราได้ เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย และกำลังเผชิญหน้ากับความตาย วันนี้ผมขออนุญาตนำเรื่องราว ของนายแพทย์กฤตไทย ธนสมบัติกุล อาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก และสถิติศาสตร์คลินิก ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อายุ ยี่สิบแปด ปี ท่านเริ่มวิ่งตามความฝันอย่างงดงาม กำลังจะแต่งงาน และพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ทั้งที่ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี จึงแนะนำให้ทุกคนทำความดี และเตรียมรับมือกับความตายทุกขณะ ดังนี้ครับ ท่านได้เขียนเล่าว่า สามเดือนแล้ว หลังจากที่ผมถูกวินิจฉัย เป็นมะเร็งปอดระยะสี่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเป็นชีวิตที่สุดเลยครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ คิดว่าตัวเองใช้ชีวิตได้ดีแล้ว แต่พอป่วยนี้ก็สามารถตัดสินใจเลือกอะไรในชีวิตได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ เมื่อได้ปลดล็อกตรรกะความคิดใหม่ เมื่อสามเดือนก่อน ผมไม่กล้าคิดถึงช่วงเวลาที่อากาศเย็น มีต้นคริสต์มาสที่ประดับไฟ ผู้คนออกมาแต่งตัวสีเขียวแดง และแลกของขวัญกัน รวมถึงการที่จะได้มาสวัสดีปีใหม่กันทุกคนเช่นนี้ครับ ชีวิตผมสั้นมาก หมายถึงว่าผมมองชีวิตตนเองเป็นเกมชีวิตสั้นๆ เล่นรอบละสามสัปดาห์ เริ่มได้ไปนอนโรงพยาบาล เพื่อรับยาเคมีบำบัด และยากระตุ้นภูมิ พอได้ยาแล้ว ก็รับมือกับผลข้างเคียง ระวังไม่ให้ติดเชื้อ หรือมีอะไรแทรกซ้อน หลังจากอาการนิ่ง ก็เตรียมร่างกายเพื่อรับยาครั้งต่อไป ในอีกสามสัปดาห์ต่อไป ไม่ได้วางแผนอะไรที่เกินเดือนเลย เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ลองคิดภาพว่า ผมตื่นมาแล้ว ต้องลองขยับแขนขา ลองถูมือดูว่าชาไหม และลองลืมตามาเช็ค ว่าตัวเองยังมองเห็นดีอยู่นะ ผมคงไม่กล้าคิดถึงงานปีใหม่ หรือวันเกิดตัวเอง ชีวิตแต่ละวันของผมจึงช้าลง แต่ก็ละเอียดขึ้นมากเช่นกันครับ เพราะต้องสังเกตทุกอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ต้องลงรายละเอียดกับการเลือกอาหาร เลือกน้ำ การออกกำลังกาย กินยา และจัดการกับสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากน้ำประปาที่เคยใช้ตามปกติ พอมากรองดู ก็เพิ่งรู้ว่ามันสกปรก และอากาศที่เหมือนจะเป็นสิ่งที่จำเป็นแรกสุดของมนุษย์ ล่าสุดก็ต้องติดเครื่องแรงดันบวก เพื่อดันอากาศที่สกปรกออกจากห้อง เราอยู่ในยุคใหม่ ที่ต้องซื้ออากาศสะอาดหายใจจริงๆแล้วครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการจัดการกับสภาพจิตใจ เพราะสิ่งที่มากระแทกชีวิตของผมตอนนี้ มันแรงมากพอ ที่ผมจะต้องลงทุนพัฒนาสภาพจิตใจ เพื่อพัฒนาสภาพจิตตัวเองแล้ว ผมมีเวลาและเหตุผลให้กับตัวเองมากพอ ที่จะทุ่มเทกับการศึกษาศาสตร์ของจิตใจ ทั้งทางศาสนาและทางจิตวิทยา ที่ผ่านมา ผมก็เหมือนวัยรุ่นใกล้สามสิบปีทั่วไปครับ เรื่องศาสนา เรื่องจิตใจ ความสงบ การจัดการกับความคิด อารมณ์ความรู้สึกตัวเอง ดูเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อ ไม่มีหลักการ และไกลตัวมากๆ เมื่อเทียบกับงาน เงิน สิ่งของ ชื่อเสียง ที่ต้องไขว่คว้าในแต่ละวัน เอาว่าเป็นเดินเข้าไปในร้านหนังสือ พวกหนังสือที่วางหน้าร้าน แนวพัฒนาตัวเอง การลงทุน ผมคิดว่าผมเคยอ่าน และเข้าใจหลักการเป็นส่วนใหญ่แล้วครับ ช่วงก่อนที่จะป่วย ก็มีช่วงที่เดินเข้าไปแล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไรมาอ่านแล้วเหมือนกัน แต่ในช่วงที่ป่วยนี้ ผมเจอกับจุดชีวิตใหม่ ซึ่งหนังสือก็ยังคงเป็นทางออกแรกๆ ที่ผมเลือกจะมองหา แต่การเดินเข้าไปในร้านหนังสือชื่อดังเหล่านั้น ไม่มีหนังสือที่สามารถตอบคำถาม ในชีวิตผมในตอนนี้ได้เลย ผมไม่เห็นว่าการมีทักษะการลงทุน การเริ่มทำธุรกิจ ความเป็นผู้นำ เป็นยอดนักขาย เป็นคนเก่งที่เคยเป็น เคล็ดลับของมหาลัยดัง วิธีการคิดการทำงานของอัจฉริยะ หรือชีวิตที่ผมจะอยู่รอดในยุค เอ ไอ จะทำให้ผมลดความกังวล หรือทำให้ผมมีความสุข ในสถานการณ์ที่ผมกำลังจ้องหน้า กับความตายแบบนี้ได้เลย เอาจริงๆครับ หนังสือในบ้านเรา ไม่ได้มีทางเลือกขนาดนั้น มันก็มีบ้างแต่หายาก และมีส่วนน้อยมากๆครับ ส่วนผมไม่ใช่สไตล์ที่อ่านหนังสือนิยาย หรือแนวสะท้อนอารมณ์ ผมยังต้องการความสนุกในการอ่าน และคิดตามหลักการเหตุผลที่น่าสนใจ ผมกำลังมองหาหนังสือที่พูดถึงชีวิตจริงๆ การพัฒนาจิตให้รับมือกับความตาย หนังสือที่ไม่ได้ติดอาวุธ ให้เราไปสู้กับสังคมทุนนิยม แต่ผมมองหาหนังสือที่ติดอาวุธ ให้ผมไปสู้กับไอ้ความกังวลในใจผม ไปสู้กับความคิด ว่าถ้าโรคกำเริบ ถ้าอาการแย่ลง คือผมเป็นหมอที่ดูแลคนไข้ระยะสุดท้าย ผมแทบจะรู้ทุกอาการ ที่จะเกิดจากภาวะต่างๆ ทั้งตอนการช่วยเหลือ หัตถการการยื้อชีวิต รวมถึงอาการในช่วงสุดท้าย ผมต้องการที่จะรับมือกับสภาวะจิตใจนี้ โดยที่ไม่อาศัยเพียงความเชื่อ แต่อยากได้หลักการที่เป็นเหตุเป็นผลได้ ไม่เอาบทสวดมนต์ภาวนาหรือพิธีการ ที่ผมเองอาจเข้าไม่ถึง ไม่ได้ตามหาหนังสือศาสนาชั้นสูง เพราะผมคงอ่านไม่เข้าใจ มันเลยเหลือหนังสือที่อยู่ตรงกลางนี้น้อยมากๆ ในชั้นหนังสือบ้านเรา ในช่วงที่ผ่านมา ผมได้อ่านหนังสือสองสามเล่ม ที่ช่วยผมมีมุมมองในการรับมือ กับปัญหาเหล่านี้ เรียกว่าเป็นการติดอาวุธให้ตัวเอง ไปสู้กับตัวเองข้างใน เมื่อก่อน ผมเอาแต่ติดอาวุธไปสู้กับโลกข้างนอก แต่อันนี้เป็นจุดอีกแบบหนึ่งเลย ที่ไม่ต่างกับทักษะด้านอื่นๆในชีวิต คือถ้าเราไม่ฝึก เราจะทำไม่เป็น แต่ถ้าเราฝึกซ้อม เราจะค่อยๆทำได้ดีขึ้น และวันหนึ่ง คงจะเชี่ยวชาญในการรับมือกับสภาวะของจิตใจ รับมือกับความตายได้ดีขึ้น ศาสตร์ทางโลกที่ผมวิ่งตามหาทั้งชีวิต เหมือนพยายามจะบอกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปตลอด เหมือนกับหลายอย่างในชีวิต มันสามารถกำหนดได้ เราต้องทำอย่างนั้น เพื่อให้ได้อย่างนี้ ต้องสะสมบางสิ่งเพื่อได้บางอย่าง ทำให้เราอยากได้อะไรที่มากขึ้นเรื่อย ต้องเก่งขึ้น ต้องรวยขึ้น แต่ศาสตร์ทางธรรม พยายามจะบอกเราว่าเราต้องตายนะ มันไม่มีอะไรเป็นของเรา และมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย เหมือนเราเข้ามาเล่นเกม สวมบทบาทเป็นตัวละครนี้ และหยิบอะไรมาใส่ มาสะสมมากแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดี และจุดพีคของเกมนี้ที่เราลืมไป คือพยายามจะไม่มองมัน คือเกมนี้มีเวลาหมด ที่พีคกว่าคือไม่มีใครรู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่ อาจเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้ ใช่ครับ ความจริงที่สุด คือเราต้องเลิกเล่นเกมนี้ในสักวันครับ เราคิดว่าชีวิตเป็นของเรา ทุกอย่างที่เรามี ร่างกายนี้เป็นของเรา แต่เมื่อถึงวันนั้น วันที่เราไม่ได้เป็นคนกำหนด เราไม่มีสิทธิ์อะไรเลย กับไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเป็นของเราครับ และวันนั้น คือวันตายครับ เราต้องตายครับ และผมมั่นใจในเรื่องนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมคิดว่าพวกเราส่วนใหญ่ คิดถึงความตายน้อยมากๆครับ เราคิดว่า คงไม่ใช่เราหรอกนา ยังไม่ถึงเวลา ใครจะไปซวยขนาดนั้น เพราะมนุษย์เราถูกเซตค่าพื้นฐานมาให้กลัวความตายครับ มีนักจิตวิทยากล่าวว่าที่มนุษย์เราต้องทำตัวยุ่งวาย หรือที่ไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยๆได้ เพราะมนุษย์กลัว กลัวที่จะคิดถึงความตายครับ คำว่าสัตว์ทางโลกทั้งหลาย ก็เป็นไปเพื่อเรายุ่งมากพอ ที่จะไม่ไปคิดถึงความตายครับ ดังนั้น ถ้าเรายอมรับอย่างจริงใจได้ ว่าเราต้องตายนะโว้ย สุดท้ายเราจะตาย และมันอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต ที่สำคัญมากๆจุดหนึ่งครับ เมื่อก่อน ผมเป็นคนสุดโต่งคนหนึ่งที่คิดว่า ถ้าเราอยู่ในโลกแบบนี้ เราต้องแข่งขัน แย่งชิง ต้องเป็นที่หนึ่ง เติบโตก้าวหน้าแบบนี้ เราจะมาแบบธรรมะ เมตตา ปล่อยวางได้ยังไง แต่เอาจริงมันไปด้วยกันได้นะ มันก็เหมือนเราเล่นเกม ผมเองไม่ได้ว่าจะทิ้งศาสตร์ทางโลกอะไรครับ นี่ก็ยังเตรียมสอนนักศึกษา วางแผนจะกลับไปทำงานให้ได้เหมือนเดิม ผมก็ยังจ่ายบัตรเครดิต ยังวุ่นวายกับงานเอกสาร กำลังจะออกไปซื้อของขวัญปีใหม่ ผมยังอยากแต่งจักรยานยนต์ แต่งงาน และผมยังต้องผ่อนบ้านครับ แน่นอนว่ามีรถขับปาดหน้า ผมก็จัดไปชุดหนึ่งก่อนเหมือนกันครับ กติกาและเงื่อนไขของการเล่นเกมชีวิตนี้ ก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ผมเริ่มเล่นมัน ด้วย skill เสริมอีกชุดหนึ่ง ที่ทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นในเกมนี้นะ การหันมา up skill ด้านจิตใจนี้ มันช่วยทำให้ชีวิตผมสงบขึ้น นิ่งขึ้น เวลาเจอปัญหา หรือเจอสิ่งที่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ผมรับมือกับมันได้ดีขึ้น เข้าใจผู้คนและสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้น และผมสามารถสบตากับความตายได้ดีขึ้นนิดนึง ตอนนี้ผมก็ยังทำไม่ได้ ผมยังกลัวตาย แต่ผมเชื่อว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆ ผมก็น่าจะทำได้ดีขึ้น ผมหวังว่าวันหนึ่ง ผมจะทำใจได้ เพราะผมรักชีวิตนี้มาก อยากมีชีวิตต่อไปให้นานมากที่สุด แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิด ผมก็โอเคนะ ผมเพียงแค่อยากฝึกตัวเอง ให้วันหนึ่งไปอยู่ในจุด ที่ณวันที่ความตายมาหาผมจริง ผมน่าจะพร้อมที่จะเจอมัน มากกว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ฝึกมาก่อน ผมหวังว่า ผมจะนอนหรือนั่ง ยิ้มรับมัน แล้วก็โอเคไปกับมัน อยากจะไปแบบสงบสงบนิ่งๆครับ ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ